ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าพเจ้านางสาวสุเปรมปรีหันจางสิทธิ์ ตำแหน่งครู โรงเรียนชุมชนดงม่วงไข่ ข้อมูลพื้นฐาน ข้าพเจ้าเกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ด หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลแร่ อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร ปัจจุบันข้าพเจ้าเป็นครูที่โรงเรียนชุมชนดงม่วงไข่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขตสอง ประวัติการศึกษา ประถมศึกษา โรงเรียนบ้านพังโคน จำปาสามัคคีวิทยา มัธยมศึกษา โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ภาระงานการสอน ชั่วโมงสอนตามตารางเรียนรวม ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และงานการตอบสนองนโยบายและจุดเน้น เจ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและหรือการพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตร แกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนชุมชนม่วงไข่ หนึ่งจุดสอง การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการจัดทำและพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หนึ่งจุดสาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก หรือ Active Learning ที่เน้นวิธีการปฏิบัติและมีความหลากหลาย หนึ่งจุดสี่ สร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนรู้การสอน โดยมีการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม ปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ หนึ่งจุดห้า วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการสร้างและพัฒนาเครื่องมือ เพื่อใช้ในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างหลากหลายและครอบคลุม หนึ่งจุดหก ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์ ปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้การสอน หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้าปลูกฝังค่านิยมและคุณลักษณะที่ดีเหมาะสมกับผู้เรียนให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชาให้เป็นปัจจุบัน สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าดำเนินการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สองจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ ข้าพเจ้าใช้หลักกัลยาณมิตร และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ทุกกลุ่ม ทุกเพศ และทุกวัย องค์ประกอบที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้ความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร สามจุดสอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมวิชาชีพ ทั้งภายในและนอกสถานศึกษา ทั้งในรูปแบบเครือข่ายทางวิชาการหรือชุมชนการเรียนรู้ สามจุดสาม นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนา ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทายการพัฒนาทักษะการอ่านจับใจความสำคัญของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ กับเทคนิคการสอนแบบ Active Learning สภาพปัญหา ข้าพเจ้าพบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ มีปัญหาในด้านการอ่านจับใจความสำคัญ ข้าพเจ้าจึงได้นำรูปแบบ Active Learning เพื่อเข้ามาแก้ปัญหาการอ่านจับใจความสำคัญของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วิธีการดำเนินการให้บรรลุ วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง ตามหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสร้างชุดกิจกรรมแบบฝึกการอ่านจับใจความสำคัญให้เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน เพื่อสร้างแรงจูงใจในการอ่าน ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนชุมชนดงม่วงไข่ ร้อยละแปดสิบ มีผลการพัฒนาเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญ เชิงคุณภาพ การปรับประยุกต์เทคนิคสื่อการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านจับใจความสำคัญ กับเทคนิคการสอนแบบ Active Learning ในรายวิชาภาษาไทยในการพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้ ผู้เรียนมีทักษะการอ่านและการเขียน ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมิน การปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอนทุกท่าน ขอขอบคุณค่ะ